อย่างนี้ล่ะหนูอ่ะไม่มองถ่ายมเห็นหน้าเจนิดวะาเจนิดหนาวมากหนาวมากหนาวไม่ไหวมาเลยครับค่ะว่าพร้อมค่ะพร้อมค่ะกานเริ่มที่อาตุเจ้าก่อนแล้วกันครับพวกสุกยวันนี้กับการมาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ครับอาเออก็ยินดีมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับสมไวเวอร์ ที่อยากร่วมวเพราะว่าเป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทยแล้วก็อยากจะรู้ว่าซอมบี้ไทยเป็นยังไงช่วยกันติดตามนยครับพอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมัมนแล้วความรู้ความรู้สึกเป็นย <c oughs> ังไงก็อยากให้ไปไปดูนดในในซีรีร <c oughs> ส์ก็เลยคืยอจ<ร>สปอย ็ไปนป๊อกแล้วกันก็ได้ยังไงอก่าเป็นป๊อนะครับก็อย่างเรื่องนี้นะคะบางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยเรื่องราวความมีเป็นที่ที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมันมันมันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความคือเขาตั้งตั้งจอยมาว่า ศรัทธานเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่านะสลายสุดๆกัก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันเลยเป็น,ปนท,ที่มาของการเกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆแล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างนี้คความสนุกของนะซองมบี้แบบในไทยเป็นไง ชอมบี้เราหล่อมากเการันตีหล่อเยอะชนะแล้วโอ้เป็นกองลาลานตาไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไงของพี่บล็อกถามว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอคะมอเตอร์ไซค์ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อ่ะค่ะพี่เบียร์ครับการกรใจาวาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เบียร์ ก็คล้ายๆอาสุชาวเลยครับก็คือผม่ายังไม่เคยเห็นที่เขาพี no om, ่เบลทำนะพี่เบลผมเียงดังโอเคโอเคก็คือมันมันรู้สึกว่าตอนแรกเลยเราเรายังไม่เคยเห็นคนไทยทาซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลยเราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไงครับแล้วพอเราได้คุยกับทางทันกล้ากับทางเติร์นซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบที่ที่ที่แบบวิ่งหนีการืลวก็มันมีหลายอย่างในเรื่องที่ที่มันมีความน่าสนใจมากพูดมากไปได้เออส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอย่าี่ so that that anyway. จริงจริงมันก็ย่อยง่ายนะแต่แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายมีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการ ที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อยๆแบบว่าเหมือนกับพอดูจบ E ีพีหนึ่งแล้วเอ๊ลวดเลยดีกว่า<อ>นะฮะ<อ>ก็คือมันมันเหมือนกับว่าก็<อ>ก็อดอ,อดนอนได้ไม่เป็นไรครับ<อ>แ,คแค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลยแล้วผมคิดว่ามันมันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสมพันธ์ของเพื่อนของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอนแทรกเข้าไปเรื่องของเอ๊อะ มีให้มีใหตามมีให้ตามมีตามเยอะก็หลุดก็หลุดภาคซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันสประเทศมันแตกต่างกันเลยของเราผมว่านะไม่แพ้เลยผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำระดับเทียบเลยนะนะนะฉายต้องร้อก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะอยากให้คนได้เห็นนะซอมบี้ของเราอามาเจนน้องๆบ้างพี่ซีนี่ก่อนเลย วิ่งเหนื่อยไหมครับวิ่งเหนื่อยไหมครับี่วิ่งเหนื่อยไหมลูกเออเด็กๆเรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆนแต่ทุกคนเลยเราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึกเราวิ่งบันไดเราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้พูเหมือนเหนื่อยเหนือยเยอะในเรื่องเรามีพีทหัวยเป็นอยู่ในพาร์ทไหนครับพี่สีกับ อยู่คณะนิเทศศาสตร์เราก็ต้องรักคนในคณะเราใครมาทำร้ายคนคณะเราไม่ได้ผมเราต้องแบบโปรเทคแต่บางคนก็นิสัยไม่ดีแต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมากในเรื่องในเรื่องไม่ช่จริงจริงเลยนะขนาดต้องคิดนะครับผมต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมากทุกคนต้องแบบว่าติดตาม ตัวละครแล้วก็ค่อยๆจําแต่ละตัวละครไปครับผมครับทุกคนแบบรู้จักตัวละครแล้วมันจะยิ่งดูสนุกครับผมแล้วก็ติดตามดูกันว่า1นึ่งสองสยเอาละจะพูแล้วคือมันต้องดูแบบตอนเนีองมันจะสนุกมากแล้วมันมาอนี่ยนิวๆกับพี่เบียอยู่คณะเดียวกันไหมนิวเอ๊ะพี่กับพี่พี่เวียอยู่มหาลัยเดียวกันจะอยู่คันกันนะผมอยู่คณะวิทยาศาสตร์แต่ว่าแท้ผมก็ ถ้าบอกกเฮียอยู่คณะเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละรุ่นเราเรามีหน้าที่อะไรคะก็เราเราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวสมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่าใช่ส่งของเราก็เน้นวิ่งเน้นเน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทําได้เหมือนกันอย่างคณะวิทย์เขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยแต่ของเรา อย่างตัวนนท่์เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสําคัญเหมือนกันกับการที่จะเอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่ามันก็มีมันก็มีมีจุดที่ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับมาสาวสวยค่ะค่ะก็สําหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะคือหลายคน คิดว่าเออซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโลกลายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้กับโลกเรามากๆเลยมันใกล้เคียงมากเลยอย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริงๆอ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะคือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ซึ่งอันเนี้ยมันถูกรีเซอร์ชมาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยร่วมกับคนเขียนบทก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใด,ดในโลกนะเธอ,อ <ๆ S 2> ใช่<ๆ>อะไรใหมๆ่ๆอ่อะหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบ เชื่อว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อแต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจากตัวละครตัวแสดงจริงๆเขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาก็อันนี้เด็กวิทย์เพราะว่าอันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ที่คนไม่เคยเห็นจริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคนอินโทรเวิร์ดแต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้เพื่อรัก ินทเหรเนี่ยเชื่อกันหน่อยได้ไหมทำให้ต้องมียันต์จริงไหมจริงจริงแบบว่าอินโทรเวิร์ดจ้าสุดๆคือแบบว่าดูดีอินโทรเวิร์แบ่ว่าพูดเป็นต่อยหอนคือ ถ้าจะบอกถึงเจนนี่จริงๆอ่ะคือคาแรคเตอร์ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงๆนะว่าเขาเป็นแบบเขาไม่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนี่เป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราเนิร์ดจริงไหมก็จริงๆเวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ยใช่เชื่อไหมเงียบกันหมดเลยไม่เชื่อไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบกันหมดค่ะ ฝากนึงๆท่านๆที่มีคนต่อไปรอคิวแลวได้เลยค่ะฝากเลยค่ะใค่ดีพี่ป๊อกก็ได้หี่ป๊อกที่ป๊อกก็ได้ที่เบียร์ที่ป๊อกใช่นอกจากรเดอร์แล้วมีอะไรจริงเดอร์แล้วจริงๆแก็คือไม่ได้อยากให้ลุ้นมากเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้วก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะซึ่งพี่ป๊อกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่า ซอมบี้เราไม่แพ้ชั่นไหนจริงๆและก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะโอเคโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะ